ช่างมันเถอะ
นี่ค่ะนี่นะคะ ก็เป็น part สองค่ะ ก็สร้างได้นิดเดียวเหมือนเดิม
นี่วันนี้นี่เราก็จะมาหนีกัน
หนีการสร้างบ้าน
ครั้งนี้นะคะเขาจะไม่รู้ค่ะว่าเราอยู่ไหน
โอ้ยน้ำยา น้ำยา น้ำยา ยิ้มขอน้ำยาหน่อย
ไม่อ้าวก็ได้ก็ได้โอ้ใจดีใจดีใจดี
ไม่เป็นไรเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
อ่ะเอาไป
เขาได้แล้ว
เอาไป
เขาได้แล้วยิ้มไม่ต้อง อาศัยบ้านฉัน ยิ้มสร้างบ้านอยู่ฟากไหนของโลกนี้
ไม่บอก
โอเค รอเล่นโรบอกอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราสร้างหน้าบ้าน โอเค
อ๋อไม่รู้หรอกว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ไหน
ก็เขาไม่อยากรู้เนาะ
เขาไม่อยากรู้
ได้กลิ่นหอมๆ
พูดไม่ใช่
กินน้ำยาเหรอ โอเคบ้านเราก็ใกล้เสร็จแล้ว
อันรู้ปะเนี่ยว่าเขาอยู่ไหน
ไม่อ่ะ ไม่อยากรู้
ไม่อยากรู้ก็ตามใจ
ตามใจ โอเค ดีมาก นี่หน้าบ้านนะ
แล้วก็จะวางให้เป็นสิริมงคล
สรี
เออ
โอเคอันนี้นะคะคือหน้าบ้าน หน้าบ้านแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
เอารู้ปะเนี่ยว่าเขาอยู่ไหน
ไม่รู้ ก็บอกอยู่ว่าไม่อยากรู้ จะบอกทำไมนักหนาเนี่ย ริมกิน
รำคาญ
มีผู้ติดตามกี่คนละออนอ่ะ
โอ้ย
ศูนย์คน
โอ้ยก็อาจจะใช่
อัดคลิปนี่ต้องมีคนมากวนด้วยใช่ไหม
โอ้
อ่ะ ตกลงมาเรียบร้อย โอเค บ้านตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่นอน
ใครวะ
อ่ะ
โอเคนะคะนี่นะคะ
เดี๋ยวเราติดบันได
คือมีทั้งหีบสมบัติมีทั้งหนังสือก็มีทั้งเตียงนอนแค่นี้เราก็อยู่ได้แล้วไม่ต้องทำอลังการใหญ่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
อ่ะ แต่เราจะมาเล่นแบบมีชีวิตจริงกันนะคะ หลังที่เราสร้างบ้านเสร็จ
ฮะจริงดิ
จริง
เอา
ฉันพูดโกหกด้วยเหรอ
เขาก็รู้
เขาก็บอกแล้วไงว่าแบบเขาจะสร้างแบบมีชีวิตรอดด้วย
อ้าวมืดแล้วเหรอ
มืดแล้วเขากินยาอยู่เนี่ย
เขาทำมันใต้ดิน
กาฟิล
ขออยู่ด้วยได้ปะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออขอร้องเหอะเวลาอยู่ตรงไหนที่อะไรออชอบมากวนอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวเอาชีวิตรอดแต่ละบ้านใครรอดได้นานกว่ากันชนะนะ
ไม่
ก็ได้เดี๋ยวยิ้มอยู่กับเขา
แต่อยู่คนละห้องกัน
เออ
สร้างบ้านใหญ่ๆแต่อยู่คนละห้อง
เออได้ได้ยิ้มไปพังบล็อกบ้านตัวเองด้วยลก
ลุกละวัดขอโทษ งั้นเดี๋ยวเรารีบนอนเถอะเดี๋ยวเขาปูเตียงให้ก่อน
ยิ้ม เดี๋ยวยิ้ม เดี๋ยวเขาปูเตียงเองยิ้มไปสร้างชั้นสองห้องยิ้มไปเลยเดี๋ยวเขาอยู่ชั้นล่างเออนอนก่อนนอนกัน
เอาหลบดิ เออ
เออ
นอน
นอนกัน
ทำไมนอนตรงเตียงเขา
สวยสัก
ทำไมนอนตรงเตียงเลยออน
อะไรอ่ะ ได้เดี๋ยว
ล้มเตียงทิ้งล้มไปล้มมากันอยู่นั่นแหละ
เออจะเช้าแล้วจะเช้าแล้
one
ว
two three เอ๊ะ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 ทุบเตียงไปไปสร้างเดี๋ยวยิ้มสร้างชั้นสองนะเดี๋ยวเขาสร้างชั้นหนึ่งเอง
ไป ในชั้นสอง
อ่ะ
เชื่อดิมันหมดเวลาไปแล้วด้วยเมื่อกี้
เออช่างมันเถอะไม่ไม่ต้องตั้ง
อืม
เราสร้างแบบโอ้ยยิ้มวิลเลเจอร์วิ่งหนีซอมบี้
เวลาแล้ว โอ้ งั้นที่นี่นะคะเราจะทำให้เป็นเมืองกระต่าย
ยิ้มมันทำไม่ได้
แม่งสลับเตียงสลับไปสลับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ
หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้า
ชู ชูชู
หกเจ็ดแปดเก้า
ชูชูชูอ่ะสูงไปไหม
อ๋อ
กาอากากาชู
ทำตรงนี้ปะเนี่ย
โอ้ อีกยี่สิบ
ทำดิ นี่สวยไหม
ใช่ ดิว
นี่อันนี้
อันนี้คือบันไดขึ้นนะ
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือหน้าบ้านนะจ๊ะนี่หน้าบ้าน
อ้าวหน้าบ้านเหรอ
หน้าบ้าน
ไหน ไหนยิ้มบอกจะทำเป็นสิริมงคล สิริมงคลมากเลย มีแต่กระจกในบ้าน
เอานี้หนูสร้างสวยเกิน
โอ้
สวยมากเลย
เนี่ยอยู่แค่นี้ก็ได้แล้วแค่มีที่หลบฝนก็พอเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราสร้างไป อืม
นอนได้เหมือนกันแค่ฟางเตียง
ยิ้ม สร้างชั้นสองให้ใหญ่กว่านี้หน่อยดิ
ได้
ชั้นสองเอารวมทุกห้องเลยนะ
ยิ้มก็เดินชนออนอยู่ดี
อันนี้เอาไว้ชมซอมบี้เฉยๆ
โอ้โหเจ้าซอมบี้
อืม
จ้า
อันนี้เอาไว้ฆ่าซอมบี้ไง เพราะซอมบี้มันชอบอยู่ชั้นล่าง ยกเว้นแมงมุมจะอยู่ชั้นบน
ใช่
มาแล้วเสียง
การทำ
อะไรมา
เสียงเพื่อน
ขนม
อ๋อ
โอ้ย
ด้วย
เอาแค่นี้ก็พอ
ก็เอามาแทรกเขาอะ
ไม่ใช่ตังหายของตัง
เฮ้ย
นี่ประมาณนี้
เราจะสร้างบ้านแบบเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้คือ
ก็คือบ้านที่ลอยอยู่บนฟ้านั่นเองชีวิตจริงเป็นไปไม่ได้นอกจากอยู่บนเครื่องบิน
ใช่ แบบ
ทำไมล่ะบ้านลอยฟ้า
แม่
เอ้ยก็
โอ้ยระวังเลยตรงนี้เนี่ยยิ้ม
ก็ได้นะแต่ทำแต่ใช้เวลานานไปหน่อย
มีตัง
นี่บ้านลอยฟ้าเดี๋ยวก็จะ
นู่นลอยขึ้นไปนู่
เดี๋ยวเขาตกแต่งวิลเดี๋ยวเขาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์รอ
นเลย
เดี๋ยวเขาเอาตรงนี้เป็นบ้านลอยฟ้านะ
ไม่เห็นเข้าประตูเนเธอร์เลย
ไม่เขาไม่เข้า ร้อน
รำคาญเสียงด้วย
ร้อนก็เปิดแอร์ดิ
โอ้ย อ่ะยิ้มเขาให้แอปเปิลทอง
ไหนเอามา
แอปเปิลเข้าได้ในประตู Nether จะทำให้มันโอ้ย
อยู่หน้าเอง
เอ้ยโอ้ยถอยดิ
อยู่ดีๆก็ว้ามาตกใจ
เออไปให้
ไหนอะวะ
ให้ โอ๊ย
อ๋อนี่ไง มาละ
โอเค
ตอนนี้เขาทำบ้านลอยฟ้าอยู่สูงมากเลยสิบฝีมือตัวเอง
โอ้เขาสร้างสวยใช่ไหมล่ะไม่ต้องชม
มา
เขาสร้างสวยอยู่แล้ว
ไม่วู้ไม่บอกไม่รู้เลยนะ
มันทำจริงโคตรสูง ทำข้างล่างสักเปล่า
อย่ายิ้มเอาใจกันดอกไม้ไหม
เอ้ยไม่ต้องทำหลังคาก็ได้
แชทยัง เยนนี่ออนสูงมาก
เราจะได้รดน้ำต้นไม้
ยิ้มอยากได้ดอกอะไร
ดอก
ดอกพิกุล
ทานตะวัน
มันมีที่ไหนล่ะเอา เดี๋ยวเขาขอ
ดอกดอกบัว
เขาขอดอกขาวนะยิ้มเอาดอกชมพู
ก็บอกบัวตูม
แล้วใครสร้างเตียงทิ้งไว้เนี่ย อ๋อยิ้มลง
อะไร
ทำไรเนี่ย
ยืมมันสร้างไว้สูงเลย
Lady go Lady go ยิ้ม Lady
ไม่ทำบ้านลอยฟ้าไง
บ้านลอยฟ้าเลยนะพังเสียเวลา
เฮ้ยพี่นนท์ตายแล้ว
ไม่เออเดี๋ยวพังนะเออพังไปไม่ต้องเออ
A B C
ก็ปล่อยเธอ
D E F
เดี๋ยวเขาติดพรมติดตั้งพรม
no ครับ no ครับ
เอาเชอะ ติดตั้งพรมโอ๊ย
A B C ไปทำอะไร มันไม่มีอาชีพ
นี้
ฝั่งยิ้มต้องพกมือยิ้มปักฆ่าซอมบี้หน่อย
ไม่มีตังค์ครับ
ซอมบี้ยิงธนูในแอ่งน้ำ
มีแค่แปด
นี่ตอนนี้เขากำลังจะทำบ้านลอยฟ้า
เราเก็บไปซื้อ
อื้อชาไหนดูอยู่ในนั้นใช่ไหม
ไม่เห็นมี enchant เลย
เออ
มันไม่ทำ
หุยออนลอยฟ้าสูงมากดูดิ
โอ้ยยิ้มไล่สั่งยิ้ม เดี๋ยวให้เดี๋ยวเขาให้ยิ้มไปอยู่บ้านตัวเองเลย
หัวแตก
เดี๋ยว
อืมกูอยากเห็นว่าถ้าไอออนเงยหน้าขึ้นมามันจะเจอไอยิ้ม
สร้างกำแพงหน่อยดิ
กดชิปรัวๆ
ไหมวะ
อ่ะหยิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ
อยากเห็นไอออนถ้ามันเงยหน้าขึ้นไปแล้วมันเจอไอยิ้มมันจะเป็นไงวะ
นาทีแล้ว
ช่างลอยลอยฟ้าอยู่นะ
ใช่ทำไม เขาสร้างบ้านลอยฟ้าอยู่
ตั้งเป็นบ้านดวงจันทร์เลยดิแบบกลมๆเลยดิ
เออเอามาดิ
ไว้
โอ้
ลาลาลีโล
หัวแตก
ลู
ทุบแล้วเตียงบักเฉย
เฮ้ย เอา
สุดยอดทุบแล้วเตียงบักหายไปแค่ครึ่งเดียว
มาต่อว้ายบล็อกหาย
แดดสองนี่คือหัวร้อนเลยนะน่ะไม่ได้ร้อนเพราะเล่นเกมแล้วตายนะหัวร้อนเพราะโดนแดดส่องเต็มๆนั่นเลย
อืม อืม
แต่ที่จริงก็รู้นะ
นี่ไงมีกระจกด้วยให้ลมผ่านเย็นๆโอ๊ย
ว้ายตกบ้าน
ยิ้มน้ำยาหมดฤทธิ์
ลมมันจะผ่านได้ไงล่ะ
มาเดี๋ยวปลาให้เดี๋ยวปลาให้
เขากินน้ำยาอยู่ไม่ต้องห่วงฉันมีน้ำยาสำรอง
ว้าย <laughs> ปลาเดินบ้าน
ไม่เรียกสำรองนะเรียกจะมีมีแบบมี infinity เลยนะ
เอ้ยยิ้มใครสร้าง <laughs> ใครสร้างเรือตรงนี้นะ
ไอ
ไม่ไม่ได้สั่ง
ออนไง
ไม่เขาไม่สร้าง
อ๋อโฆษณาแน่เลยอ่ะ อ้าว ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอิ่ม
เอ้ยยิ้ม villager นี่มันจะมาป่วนนั่นบ้านเราทำไมนักหนาเนี่ย
ฮึมมันไม่มี แล้วใครล่ะ
ออน
เฮ้ยยิ้ม
เป็นคนตอบ
มันเสกไม่ใช่เหรอ
เขาเจอ creeper creeper น้อยมาเร็ว
แล้วใครล่ะเป็นคนที่ อุ๊ยออนฆ่าน้องฆ่าน้องก็ดีแล้ว
เขาฆ่า เขาฆ่า creeper
ฆ่าน้อง น้องคิปเปอร์
เดี๋ยวหรือให้เขายิงยิ้มฮะฮะ
น้องคิปเปอร์น้องเขียว
อืม อี พี ที่ผ่านมาออนยังฆ่าเขาโดยใช้ชีวิตจริงแล้วก็ใช้ดาบเลย
ดาบเพชรด้วยไม่ต้องห่วง
ก็ฆ่าเขาทุบเขายิงธนูใส่เขาจนเขาต้องเริ่มใหม่เนี่ย
เฮ้ยถ้าดาบเพชรอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ย ต้องดาบเพชร enchant ขั้นสุดด้วย
ฮะอะไรนะ
ต้องดาบเพชร enchant ด้วย
เออ enchant ดีกว่า
แต่ดาบเพชรปกติมันก็แรงอยู่นะ นี่กูจะเลิกเล่น
เคย enchant ขน
ชึบ
ไปเรื่อยๆแหละนะ
ไหมเนี่ย
โอเค ชึบชึบชึบโอเคแล้วก็
นี่ออนหลังคาบ้านเราสูงมาก
ยิ้มสร้างห้องลอยฟ้าแล้วยิ้มอยู่คนเดียวนะไม่มีอากาศหายใจตายเอง
นี่ไงหล่นลงมาแล้วเนี่ย นะ
หล่นลงมาโคตร slow motion เลย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวยิ้มสร้างกำแพงบ้านรอหน่อยเดี๋ยวเขาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์รอ
เอ้ย อืมก็ทำว่าลอยฟ้าก่อน
เดี๋ยวติดป้ายก่อน
ทำบ้านเราตายนั่นแหละ
หนูเอาต้องหนูต้องเอาให้จัดเต็ม
โอ๊ย
เอาจะเรียนเรียนเรียนแล้วเหรอ
ห้ามเข้า
จะเรียนแล้วเหรอ
เดี๋ยว
มามา
ไม่ว่างครับ ขอ
นี่ไงห้าง
ปะปะปะ
ห้ามเข้า ไป ห้ามเข้า
นี่หน้าต่างมีเนาะ
อ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเลยเวลาแล้ว บ๊ายบาย